น้อง RTX ใบนี้คือ ถอดมาจากเครื่อง ยูทูบเบอร์ GB ไม่รู้ JIBI GB MAIROO GB ไม่รู้ ไม่มีตำหนิ คนทักหาเยอะ มี user ใจดีรับน้องไปดูแลแล้ว ถอดจากเครื่องสตรีมเมอร์ GB ไม่รู้เลยนะ ดูความสวยสิครับ ดูข้างในครับ เงายันน็อต ทาน็อตลองว้าว นี่ ต่อ pattern ตรงนี้ 8 pin heat pipe ทองแดงสวยๆ และก็วอย จาก Gling-Computer ตรงนี้มี เขอะๆนิดหนึ่งคราบกาว แค่นั้นไม่ได้มีผลอะไรเลย น็อต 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 GeForce RTX ระบายความร้อนตรงนี้ พินทองสวยเลย สวยเลย มีผล test นะ ทำ รูปสวยๆก่อน ด้านหลังมี Display Port แล้วก็ HDMI HDMI แล้วก็ Display Port แพ็คไปให้อย่างงามนะครับ ในกล่องไซส์ดีที่เตรียมไว้แล้ว ดูดี ไว้นี่ก่อน ไป วัด ชึบ เอ๊ะ เอานี่มาใส่ด้วยดีกว่า เดี๋ยวผมมา ปึ้ง คิดว่าใส่ได้ไหม คิดว่าพอดีไหม อันนี้คือ บับเบิ้ลที่เป็นซองสำหรับใส่การ์ดจอโดยเฉพาะ มันจะพอดีไหม น่าจะพอดีนะ โอ้ เป๊ะเว้ย นี่ มันหนาไง มันจะซับแรงกระแทกได้ก่อนเลย1ชั้น ซีลไปก่อน ซีลด้านนี้นะ 1ชั้นก่อน นี่ไง ต่อไปวัด ช่องนี้ ตัดเลย ชึบ ตัวนี้เป็น GIGABYTE WINDFORCE OC 1% นะครับ 1% ความร้อน ต้องพูดว่าอุณหภูมิดิ อุณหภูมิโคตรดี ดีแบบให้เปิดทั้งวันทั้งคืนน่ะ แต่ในเคสก็จัดทางลมให้ดีๆนะจ๊ะ Power Supply ก็เช่นเคยครับ ขอ 80 พัท ผมเคยแนะนำอย่างเงี้ย แล้วมีคนมาว่าด้วยว่าทำไมผมเรื่องมากจัง ในคลิปที่แพ็ค GTX 1070 ผมคุยกับลูกค้าตั้งแต่ต้นเรียบร้อยดีหมดแล้ว แล้วอยู่ดีๆมีใครไม่รู้มาโผล่ใน YouTube บอก จะขายของทั้งทีทำไมเรื่องมากจังเลย เขาจะซื้อไปแล้วค้อนทุบทิ้งก็เรื่องของเขา เงินเขา โคตรงงเลย โผล่มาทำไม ลองไปอ่านดูครับ search ในช่องผมว่า GTX 1070 จะมีคนเพี้ยนๆคนหนึ่งโผล่มา แต่ก็โดน user ท่านอื่นช่วยกันไอ้นี่แล้วแหละ อธิบายแล้วแหละ เพี้ยนจริงๆ จนกระทั่งเจ้าของที่ซื้อน้องไป ยังมาคอมเมนต์เลยว่า ผมซื้อน้องไปเองครับ โคตรฮาเลย Power เหมือน ปัจจัยหลักอะอาหารของ คอมพิวเตอร์ก็คือการจ่ายไฟ Power Supply ก็คือหัวใจที่เชื่อมระหว่างไฟฟ้ากับคอม เหมือนยางรถยนต์อะยางรถยนต์ก็คือสิ่งแรกที่เชื่อมเรากับ ถนน สิ่งเดียวเลยมั้ง ในบรรดาตัวรถอ่ะ ก็มีแค่ยางรถยนต์ที่เขาจะอยู่ สัมผัสกับพื้นถนนก่อนเราถูกไหม ก็เหมือนกันอะ power supply สัมผัสกับไฟบ้านก่อนเรา แล้วค่อยมาจ่ายให้กับเมนบอร์ด จ่ายให้กับการ์ดจอ จ่ายให้กับ CPU ได้สำคัญขนาดไหนคิดดูสิ อันนี้ไม่สวย อันนี้ตัดลงมาในนี้ดีกว่า แล้ว user เพี้ยนๆท่านนั้นผม ก็ พยายามเข้าใจเขานะ แต่ว่ามันยากที่จะเข้าใจอ่ะ มัน ตรรกะเขาแปลก ความคิดเขาพิลึก เขามีแต่แบบ คนอยากขายก็ไม่สนใจหรอก ไม่แนะนำหรอก ขายอย่างเดียวกลัวเงินนะ ขายอย่างเดียวเอาเงินเอาเงิน ของผมนี่แม่งแบบ พยายามแบบ ต้องถ้าจะขายทั้งทีก็ไม่เน้นขายอ่ะ เน้นว่าถ้า เอาไปใช้ต้องใช้ได้ดี มันเป็นยุคของ มันหมดยุคของการใช้คอมแบบ สัวๆแล้วอ่ะ ผมว่ามันเป็นยุคของคนรักคอมอ่ะ ปี 2025 แล้วนะ การดูแลรักษา คือมันจับต้องได้นะเว้ย Power Supply 80 Plus อ่ะ มันไม่ได้หายาก ในยุคอดีต Power Supply ส่วนมากที่คอมเสีย อะไร Power Supply กี่เปอร์เซ็นต์นะ เกิดจาก Power Supply กี่เปอร์เซ็นต์ที่เป็น Power Supply กระป๋องอ่ะ แต่นั้นมันกี่ปีแล้วมันโห 10 เกิน 10 18 อ่ะ 18 ปีที่แล้วอ่ะ ใครทันยุค ไอ้นี่มั่งอะ Pentium 2 Pentium 4 อะ AMD X2 อะ Power Supply ที่ เราเคยเดินตามไม่มีออนไลน์ขายนะ ต้องไปเดินตาม ไม่อยากพูดชื่อ พูดเป็นไอ้นี่แล้วกัน ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง เดินเดินเดินก็เจอ power เอ้ยลูกนี้อย่างนี้ ก็300 บาท power ลูกนึง350 บาท ไม่มีอะไรเลยครับ มีวงจรภายในจ่ายไฟได้ มันหมดยุคแล้ว เดี๋ยวนี้เขาแข่งขันกันที่ quality เยอะแล้ว ลองวัดระดับก่อนว่าสูง ใส่เข้าไปแล้วล้นไหม จริงๆผมก็แนะนำ แต่ก็ น้อยแหละ พันคนจะเจอคน เพี้ยนๆแบบนี้โผล่มาคนหนึ่งก็เป็นสีสัน เป็นสีสันดี ขำๆดี มาโชว์ อะไรก็ไม่รู้โดน user ท่านอื่น ว่ากัน ลองไปอ่านดูครับ เขาไม่ได้ว่ากันด้วยแหละ เขาแบบเหมือนกับใช้เหตุผลน่ะ แนะนำอะไร ตรรกะนั้นไม่ใช่นะ มีด้วยเหรอ ซื้อไป และเขาจะเอาค้อนทุบทิ้ง ก็เรื่องของเขา เอางั้นมาซื้อการ์ดจอแพงๆ แล้วเอาค้อนทุบทิ้งให้ดูหน่อยดิ แล้วบอกเลยนะ เอาค้อนทุบทิ้งไม่ประกันให้นะ <laughs> เพราะมันไม่ใช่เรื่อง ของน่ะมันมีคุณค่า อย่างการ์ดจอใบเนี้ยมีคุณค่าจะตาย มันควรจะได้ไปอยู่ในมือของคนที่ดี คนที่รักในคอมพิวเตอร์ ไม่รู้คนอื่นว่าไงแต่ผมขายอย่างเงี้ย ผมขายให้คนที่แบบ ประกอบคอมชอบในคอมพิวเตอร์ รักในคอมพิวเตอร์ แล้วเขาก็เอาไปสร้างผลงานใช่ไหม เดี๋ยวนี้ก็ เล่นเกม มีความสุข บางทีอาจจะ ไปอยู่ในมือของการสร้างสรรค์ผลงาน สตรีมเมอร์ เอาไปตัดต่อ มันยุคเทคโนโลยีอะ ยุคมีเดีย โซเชียลอะ แต่ก่อน เล่นเกมเนี่ย ในยุค 10 กว่าปีที่แล้ว จะเล่นหา Diablo 2 มาเล่นเนี่ย ผมต้องไปซื้อ เขาเรียกอะไรวะ ไปซื้อแผ่นแท้อะ StarCraft อย่างเงี้ย StarCraft 2 ผมไปซื้อแผ่นแท้ ทีนี้ก็ซื้อออนไลน์แท้ได้หมด ใครเล่น StarCraft 1มามั่งผมมาเล่น แล้วก็บ้ากว่า StarCraft 2จะมารอบ10 ปีพัฒนา Diablo 2เงี้ย จะซื้อแผ่นมาลงติดตั้งต้องใส่ CD key นะเว้ย มันไม่ใช่แบบ ยุคนี้นะ กด Steam กดซื้อ True Money ปุ๊บเข้าเลยของแท้สะดวกสบายกว่าเยอะ แต่ก่อนต้องใส่ CD key นะ ก่อนที่จะลง Counter Strike ได้ต้องลงอะไร Half-Life ใส่แผ่นแท้ Half-Life ก่อนแล้วถึงจะมาอัปเดตเป็น Counter Strike ยุคผมมันมาอย่างนี้อ่ะรู้อายุเลยใช่ปะ แล้ว เราก็โตมาแบบนี้ แล้วก็ค่อยๆพัฒนามาแล้วคราวนี้ก็มาเจอ Ragnarok Ragnarok นี่หนักเลยก่อนที่จะได้เล่นนะต้องซื้อบัตรเติมเวลาก่อนว่าเติมได้กี่ชั่วโมงขุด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 เอารหัสออกมาเติม เติมเสร็จไม่เท่าไหร่ตอนต่อโมเด็มแม่ง Logitech จำได้เลยแอแต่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 ตีดตีดตีดกว่าจะได้เล่น แล้วก็ตัดด้วยนะไม่ใช่แบบต่อทีเดียวติดได้ตลอดนะมันจะเล่นได้กี่ชั่วโมงไม่รู้แล้วมันก็ตัด แล้วต่อทีเดินเข้าไปในพอนเตล่าอย่างเงี้ย เดินเข้าไปแม่งกว่าจะขยับตัวได้ <laughs> เดินเข้าไปในไอ้นั่นอะท่อระบายน้ำอะ ตีแมลงสาบ โอ้โห ไงเน็ต 56K แต่ก่อนมันจะเน็ตเป็น 56K ไม่มีเป็นเมกนะ ของผมอะโมเด็ม 56K อะ 1K ก็ 1,000 กิโลไบต์56 5 56,000 กิโลไบต์อะไรประมาณนี้ไม่ถึงเมกนะ จอบอกเลย Full HD นี่คือหรู 1280 นี่คือเล่นได้ แต่ก่อนเล่นไม่ถึง Full HD อ่ะ เข้าไป สู้เข้าพีระมิด หนุกใต้หา อาชีพที่เล่นก็คือ Swordman เอ้าอยู่ดีๆแพ็คของมาเล่าเรื่องแต่กระล็อกเฉย มีความหลังอ่ะสนุกอ่ะไปกับเพื่อนเป็นปาร์ตี้ แล้วแต่ก่อนน่ะการ์ดแม่งขายกันเป็นเงินจริงได้ไง นัดเจอกันซื้อการ์ด อะไรวะการ์ดหมาดำ ที่ assassin ชอบอ่ะ ใส่แล้วแม่ง หลบหลีกเก่ง Knight ถึกกดเคาน์เตอร์สมมติศัตรูตีมา Knight ก็เป็นจาก Swordman เป็น Knight กดเคาน์เตอร์ติ้งปองติ้งปองติ้งปองกดอยู่งั้นทั้งวันทั้งคืน แต่ assassin แม่งไม่ต้องกดเลยแม่งหลบอย่างเดียวตัวฮาอะไรตีไม่แม่นตีไม่โดน ตีไม่โดนเสร็จ assassin ฟันด้วยคาต้าปาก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  ติดคิแต่จำไม่ได้ว่าการ์ดอะไรที่ทำให้ติดคิเพิ่ม แต่รู้ว่าแม่งแพงมาก ใส่เข้าไปแม่งติดคิ ใส่เข้าไปในสร้อยอ่ะ ตีปาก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 โอ้โห ในอดีตมีเยอะ Tab Gunner เงี้ยเกม Tab Gunner โคตรหนุกเลยแต่เล่นได้แค่2คนสู้กันเอง วางกับดักที่พื้นใครเหยียบแล้วแม่งลื่นลื่นไปโดนระเบิด ยิงกระสุน แต่ตอนนี้อันนี้มาทำใหม่กำลังมาเลย โกโก้สามก๊ก มาจาก ดาวทาวหรือคูนิโอนั่นเองอะ หรือ River City นั่นเอง แต่ก่อนเล่นในเครื่อง Super Famicom โอ้โห แม่งโคตรติด หนุกมากไอตัวเหลี่ยมตัวเหลี่ยมๆอะ ลิกลิก ลิกคิจริงๆผมเรียกลิกกิแต่มันมีบางคนเรียกลิกคิ นี่นะ แน่นหนามากนะ กับคูนิโอ มีคูนิโอหลงยุคด้วย พูดแล้วคิดถึง จนยุคนี้มันกลายเป็นแบบ Power Supply 80 พัท มี 80 พัท Platinum CPU มีโหแม่งกี่คอก็ไม่รู้ ถึง Gen 14 15 เงี้ย จอก็ 4K 2K 8K ยังมีแล้วเลย พัฒนาโคตรเร็ว อะไรอะไรก็เปลี่ยนไป ระบบการ์ดจอก็เป็น Ray Tracing RTX ตอนนี้ซีรีส์ 50 ก็ออกแล้ว ถูกไหม ใช้ AI ในการคำนวณ frame gen คำนวณเฟรมในอนาคต นู่น นู่นนี่นั่น เมื่อคืนฝันด้วย ฝันว่าเข้าไป ซื้อของในร้านสะดวกซื้ออะไรสักอย่างแล้วไม่มีมนุษย์แล้วอะ เจอหุ่นยนต์ เจอกับคอมพิวเตอร์อย่างเดียว หนักเลย พูดจริงนะเนี่ย ฝัน สรุปแล้วก็คือขอบคุณที่ รับน้องไปดูแลด้วยนะครับ น้องจะได้เฉิดฉายทำผลงานใบนี้คุณภาพดีมากผม test ละเอียด test หลายรอบ แล้วก็ ช่องผมขอให้มีแต่คนที่รักคอมพิวเตอร์ คนดีๆ หรือคนที่รักคอมพิวเตอร์แล้วก็อาจจะ ข้อมูลยังไม่มากมายไม่ลึก มีคนลึกๆในช่องผมเพียบ ล่าสุด Vega RX 56 คนนั้นน่ะ ความรู้อย่างนี้เลย ลองไปอ่านดูได้ครับ เขาก็มาคอมเมนต์บอกโอ้ เป็นสิ่งที่ดี แต่ส่วนคนที่ตรรกะเพี้ยนๆหรือ ไม่ค่อยเข้ากับผมได้อะ ไม่ต้องมาดูหรอก ไปที่อื่น ไปทำอย่างอื่น ปล่อยให้คนที่รักในคอมพิวเตอร์ด้วยกันเขาอยู่กันเป็นกลุ่ม เนี่ยกลุ่มไม่ได้ใหญ่มาก ตอนนี้ผู้ติดตามก็แค่ 2,060 คน ผมก็มีความสุขจะตายแล้ว happy จะตาย เพิ่มขึ้นก็ดี แต่ขอเป็นคุณภาพประชากรที่ น่ารักดีคุยกันแบบว่า มีความสุขเข้าใจกัน โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมมากครับ ตึ๊ก